ล้างเต้าเนาะแล้วก็จักหน่อยเราจะไปเฮ็ดกินเลย เลยเนาะนี่ เพราะว่าเราออมออมออมแล้วมัน เคี้ยวได้แบบนี้ก็เป็นอันว่าสุกแล้วเนาะ เอาสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวมื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยพาทุกคนมาเบิ่ง เต่าเนาะหรือว่า อยู่บ่อนอื่นเขาฮ้องจะได้บ่าวเตยก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าอยู่บ้านบ่าวเตยเขาจะฮ้องว่าเป็นเต่า นี่ ไปเฮาไปเบิ่งอีแม่เฮาล้างเลยตอนนี้ทุกคน ตอนนี้เฮากำลังล้างอยู่เนาะ ไปไปเบิ่งเลย นี่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นเต่าเด้อนี่ตอนนี้เฮากำลังล้างอยู่ อยู่กับคุณแม่ <laughs> กำลังล้างเต้าเนาะแล้วก็จักหน่อยเราจะไปเฮ็ดกินเลย ตอนนี้เราต้องเลือกเอาขี้เหยื่อเอาอันใหม่หยังออกก่อน เพราะว่า ถ้าเราบ่ล้างแล้วมันจะมีขี้เหยื่อแล้วก็จะมีสิ่งแปลกปลอมอิหยังหลายๆอย่าง เพราะว่ามันอยู่ตะเกิดอยู่ตาม น้ำห้วยบ่อนน้ำฮ่องหยังเนาะ เป็นเต้า มีขี้เหยื่อหลายทุกคน หลายขนาด นี่เนาะอยู่กับอยู่กับอีแม่เนาะคุณแม่ <laughs> แม่เลี้ยวมาแม่ <laughs> เข้ากล้องครั้งแรก <laughs> เขินล่ะ นี่เนาะเรากำลังล้างเต้าอยู่ นี่เนาะทุกคนหลังจากเฮาอันไปล้างเต้ามาแล้วก็แม่นอีแม่ได้เอาอันทราย แบบว่าไม้หั่น เฮ็ดเป็นตอนน้อยๆเนาะได้ขาเป็นตอนน้อยเพื่อเอาขี้เหยื่อมันออกเนาะได้ ได้ฮูดและแฮดๆเนาะมื้อนี้เฮาจะมาเกี๊ยวเต่าเนาะทุกคนมามาเบิ่งขั้นตอนกันเลย นี่ก่อนอื่นมันเฮาตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วก็ลงหัวหอม เฮาคั่วหัวหอมให้มันหอมๆเหลืองๆก่อนเนาะทุกคนแล้วเฮาจึงเอาเต้า เฮามาเกี๊ยวใส่เนาะแล้วมาคั่วใส่ เขาเอื้อนว่าเกี๊ยวเต้าเนาะทุกคน นี่ นี่เนาะคือขั้นตอน เครื่องปรุงมันก็จะมีแต่ว่าแป้งนัวแล้วก็เกลือเท่านั้นเนาะ มันจะบ่ใส่แนวอื่นอีก นี่เนาะทุกคนหลังจากเราคั่วหอมๆแล้วเราเอาเตาเราลงไปเลยนี่ เนาะเขาเอิ้นว่าเกี๊ยวเต้า เกี๊ยวเต้า <laughs> โดนแล้วบ่ได้กิน หากว่ามันมันย่างอันนั้นไว้แล้วก็เฮาก็ เติมน้ำใส่หน่อยหนึงเนาะทุกคน เพราะว่าหากว่ามันน้ำบ่พอเฮาก็เติมน้ำใส่อีกนึง เฮาต้องเบิ่งก่อนเนาะเฮามาคั่วว่าน้ำมันพอหรือบ่ทุกคน นี่เริ่มออกสีสันมาแล้วเขียวมาแล้ว เริ่มมันเริ่มออกมาแล้ว แล้วมันเริ่มออกมาจักแล้วนี่เขียวเลยนะนี่ เพราะว่าเฮาออมออมมัน เขียวได้แบบนี้ก็เป็นอันว่าสุกแล้วเนาะนี่เนาะ จะเป็นเต้าเฮา นี่ละเกี๊ยวเต้าสูตรบ่าวเตยนะ นี่เนาะเกี๊ยวเต้าเนาะอาหารบ้านๆเนาะนี่เนาะนี่ แต่ว่าอยู่บ่อนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดก็บ่รู้นะเฮ็ดแต่ว่าอยู่บ่อนบ่าวเตยเนี่ยจะเฮ็ดเกี๊ยวเต้า กิน อู้สุดยอด ไปเอาไปกินกันเลยทุกคน เอากราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ เอามื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมากิน นี่ เต้าเนาะนี่เนาะนี่จะเป็นเต้าทุกคน มื้อนี้เฮา มากินลาบเต้ากับนี่เฮาต้องกินหมกเผ็ดเนาะทุกคน มันเป็นหมกเผ็ดแห้งเนาะนี่บ่าวเตยเจียนมาไว้แล้ว กินลาบเต้าต้องมีหมกเผ็ดแห้งเนาะทุกคนผักกับก็จะมีมักถั่วแล้วก็ผักกะหล่ำปีแล้วก็หมักแตงทุกคน เอาบ่เว้ายาวมาลุยกับบ่าวเตย จะมีเสียงรบกวนหน่อยเนาะมันจะมีเสียงไก่เสียงหยังนี่นะ นี่ ทุกคนเนาะ อืม ผักไว้ทุกคน <laughs> กินลาบเต้าเลยมันต้องมีหมกเผ็ดแห้งนะทุกคน บ่มีหมกเผ็ดแห้งถือว่าหมดเลย หมกเผ็ดแห้งเข้ากันขนาด อืม อืม สุดยอด อืม อืม จะเป็นเมนูบ้านๆเนาะว่าหากินได้ตามธรรมชาติ มันจะออกอยู่ตามน้ำห้วยน้ำหองบ่หรือว่าหนองเต่าเนี่ยทุกคน อืม อืม เราต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อน มันเผ็ดแห้ง <laughs> อืม อืม ร้อนๆสดๆเลย <laughs> แต่ว่าบ่าวเตยก็มักจะเห็นแบบว่าบางคนเขาไปเฮ็ดลาบเนาะ แบบว่าเฮ็ดดิบมี มะเขืออีหยังต่างๆบ่เคยบ่าวเตยบ่เคยกินดอกแต่ว่าเคยเห็นเขาเฮ็ดกินอยู่ แต่ว่าอยู่บ้านบ่าวเตยเนี่ยจะเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่กินดิบเนาะจะเฮ็ดเต้าแบบนี้ กิน จะเฮ็ดเกี๊ยวเต่าเนาะ อืม เขาเฮ็ดแบบนี้ นี่ อืม มะเผ็ด คือบ่าวเตยว่าเนี่ยได้กล่าวไปเบื้องต้นคือคลิปก่อนๆเนี่ยนะ อยู่บ่อน อยู่เขตบ่าวเตยอยู่นี่หากว่าคนดูมันขยันบ่ขี้คร้านเนี่ยอาหารป่าบ่หรือว่า ทุกประเภทเนาะหากินง่ายๆนะ มีแต่หากว่าคนดูมันออกไปหากินเนาะหน่อยนึงก็ได้ละ คำเข้า อืม ลูกโดดใส่แบบไหน <laughs> อืม ทุกคนลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะมันจะแซ่บเนาะทุกคน แต่ว่าต้องกลับมากับหมักเผ็ดแห้ง เป็นหมักเผ็ดอื่นก็บ่แซ่บเผ็ดดิบก็บ่แซ่บ ต้องเป็นหมักเผ็ดแห้งที่เราไปจืนกรอบๆมา ใส่ อยู่ทางภาคอีสานของไทยน่าจะมีเนาะเต้าอะนะ ทุกคนลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะหากว่าเห็นคลิปบ่าวเตยแล้วลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บ อืม อืม <laughs> ลูกโดด อ้าว คำเข้าใหญ่ๆ <laughs> อืม อืม เต็มปากเต็มคำเลย <laughs> อืม อืม ตกตกเว้ย อืม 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 เอา เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ หากว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อว่าเป็นกำลังใจช่องบ่าวเตย หากว่าทุกคนอยากให้บ่าวเตยเฮ็ดคลิปแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย